เขาเก็บรูปใครนะ
เก็บหมด
ใครอ่ะ
น้องรัน
โอ้ยน้องรัน
ลูกกู ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้ามันมีสองรูปมันมีรูปเล็กกับรูปใหญ่
ลอตเตอรี่พลัสลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
เปิดกระเป๋าคุณย่าหลังเสียชีวิตหลานๆน้ำตาร่วงเพิ่งรู้เก็บความทรงจำไว้มากมายไปติดตามกันได้ใน New Plus
ไอ้นี่ไอ้สงกรานต์ที่รดน้ำแล้วเขาจะให้
เขาจะให้ตังค์อันนี้ตลอดเลย
เออใช่ใช่ใช่ เออไอ้สงกรานต์นะเขาอะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นขวัญน่ะ
เออใช่
ผัวพี่เก็บไว้ตลอดนี่เขาไม่เคยใช้ใช่
ไม่เคยใช้
เออ
แกจะบอกตลอดนะถ้า
ไหนดูดิ เขาเก็บรูปใครนะ
เก็บหมด
ใครอ่ะ
น้องรัน
โอ้ยน้องรัน
ลูกกู ไอ้ฟ้าเนี่ย
เก็บหมด
โอ้เอ็นดู อุ้ยเขามีรูปน้อง
คือบอก
ไอ้ฟ้ามันมีสองรูปมันมีรูปเล็กกับรูปใหญ่
อุ้ยเก็บรูปน้องรันอ่ะ
โดยคุณย่านั้นเก็บของไว้หลายอย่างทั้งธนบัตรเก่าๆและเงินที่เตรียมไว้ให้หลานและหลานๆจะทำยังไงไปติดตามกันต่อได้ในคลิปนี้
เดินไอ้กาบเดี๋ยวหนึ่งสองสามอากาศ
จับลูกจับ
นี่ก็ได้
กูเอาอันสุดท้ายเพราะว่ากูจะได้ดีที่สุด
อ่ะ
สิบโอ้ยแบงค์สิบไอ้ฟ้าได้ไอ้ฟ้าได้
ยี่สิบ
ไอ้ฟ้าได้แบงค์สิบอุ้ย
เย้
ของดีไปหมดแล้ว
เย้
ลุ้นกัน
ของดีไปหมดแล้ว
เปิดมึงเปิดกูไม่เปิดด้วย
กูรู้มึงมึงได้อะไรหนึ่งเก่าหนึ่งเก่า
ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อยก็ไม่เป็นไรกูพอใจแล้ว
อ่าโอเค
อันนี้แบงค์ยี่สิบ
อันนี้ก็อยากได้
อันนี้แบงค์หนึ่งบาท
อันนี้ก็อยาก
เนี่ยแบงค์หนึ่งบาทอยากได้แบงค์หนึ่งบาท
แล้วทำไมยายทวดไม่เก็บอย่างละสิบสิบ
เออยายทวดจะได้จบจบไป
แต่พี่ไม่ในฐานะพี่คนโตพี่มองว่ามันควร
ไม่มองลูกเขาเหรอลูกเขา
ควรให้ไอ้ฟ้า
เอ้ยทำไมเอาทำไมหนูขอเหตุผล
แต่พี่มีความรู้สึกว่าฟ้ามันดูแลย่ามากกว่า
โอ้ยจะจะร้องไห้แล้วนะ อันนี้โอ้
ใครบอก
เฮ้ย
อ้าวพ่อกับหนูก็ดูเหมือนกัน
เออ
เอาไปคนละใบเอาไปคนละใบ
เฮ้ยแต่มันคนละความหมายเลยนะอันนี้ห้าร้อยธรรมดาอันนี้มันอันนี้มันห้าร้อยแบบ
เอออันนี้หนูก็จะเก็บไว้ให้พ่อด้วยนั่นแหละ
ห้าร้อยเก่าอ่ะ
ลอตเตอรี่พลัสลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ